วิทยาลัยเทคนิคนครปฐม สถาบันการอาชีวศึกษาภาคกลาง สี่ ได้ดำเนินการศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix it Center แบบถาวร ระดับภาค ภาคกลาง สภาพทั่วไปของศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix it Center แบบถาวร จัดตั้งอยู่ในสถานที่ตั้งที่เหมาะสม บริเวณด้านหน้าทางเข้าวิทยาลัย เลขที่ สอง ถนนเพชรเกษม ตำบลพระประโทน อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม มีพื้นที่ สิบสี่ ตารางเมตร โดยได้จัดสภาพแวดล้อมของศูนย์ให้มีที่ตั้งสำนักงาน มีป้ายชื่อศูนย์ สาขาวิชาที่ให้บริการซ่อม ได้แก่ สาขาวิชาช่างยนต์ สาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง สาขาวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ สาขาวิชาช่างโลหะ วิทยาลัยเทคนิคนครปฐม มีการบริการสร้างอาชีพใหม่ ทั้งนี้ ศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix it Center แบบถาวร วิทยาลัยเทคนิคนครปฐม เพื่อพัฒนาให้นักเรียนนักศึกษา เป็นผู้ที่มีจิตอาสา มีทักษะในวิชาชีพที่เข้มข้น เพิ่มมูลค่าอาชีพในชุมชน อันเป็นการสร้างความเชื่อมั่น ความภาคภูมิใจในการให้บริการ ด้วยคุณภาพอย่างต่อเนื่อง และยั่งยืนตลอดไป